สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวการเปลี่ยนแปลงตัวเองครับ เปลี่ยนจากน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลครับ มาเหลือประมาณ แปดสิบ ต้นๆครับ ใช้ระยะเวลาประมาณเกือบๆหกปีครับ ตอนนี้ก็ยังพยายามออกกำลังกายคุมน้ำหนักอยู่ครับ แรกๆก็เริ่มจากวิ่งบนลู่วิ่งครับ ห้าถึงสิบ นาทีต่อวันครับ โคตรจะเหนื่อยนะครับ น้ำหนักก็เยอะปวดเท้า แต่ก็ทำต่อไปเรื่อยๆครับ ทำอยู่แบบนี้ครับประมาณ ห้าหก เดือน น้ำหนักลงมาประมาณสัก สี่ห้า โลได้ครับ ก็เห็นแล้วว่าเอ้ยมันมันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ที่ดียิ่งขึ้น ก็เลยพยายามทำต่อไปเรื่อยๆครับ ก็เลยหลังๆก็ไปเข้าฟิตเนสครับ ไปวิ่งข้างนอกบ้าง หาแรงบันดาลใจในการทำครับ ควบคู่ครับ แน่นอนว่าต้องควบคุมอาหารนะครับ ไม่กินเยอะเกินไป ลดของมัน ลดของทอด กินของที่มีที่ดีต่อสุขภาพครับ ก็ปัจจุบันครับก็ก็ลงมาเหลือ แปดสิบ ต้นๆครับ ก็เลยอยากจะให้กำลังใจนะครับ คนที่กำลังลดน้ำหนักอยู่ตอนนี้ครับ ไม่ว่าเราจะน้ำหนักหนักอยู่เท่าไหร่ตอนนี้ ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้เสมอครับ ที่เราจะสามารถกลับมาดูแลสุขภาพนะครับ ทำเท่าที่ตัวเองมีความสุขครับ สู้ๆนะครับ